ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາມາກິນໝາກຍົມນຳກັນເດີຈ້າ. ມາພົບພໍ້ກັບໜຸ່ງໜິງຄົນໄກບ້ານເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ເບິ່ງທຸກຄົນ ໝາກຍົມນະດົກໆ. ໂອ້ຍ ມີແຕ່ໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ. ເອົາລົງມາໂລດເດີເບນເອີຍ. ເອົາໄວ້ກະຫຼົ່ນຖິ້ມຫັ້ນແຫຼະ. ເອົາງ່ານະກ່ອນນະ. ໝາກຍົມມັນກະບໍ່ໄດ້ສົ້ມແຮງຫັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ສົ້ມແຮງປານໃດ. ປ້າເນາະ ເອົາໄປເຮັດອັນນ່າເດ້ ໃຜເຮັດເປັນ. ຢ່າໃຫ້ມັນຫຼົ່ນຖິ້ມເດີ ເສຍດາຍ. <laughs> ໂອ້ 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 ຍື່ນລົງມານະ. ຕຳແຈ່ວກິນ. ຍື່ນລົງມາ. ເອົາລົງມາໝົດໂລດຫະ. ປ້າ ໂຕໜັກອຸຍທຸຍເລີຍອັນນີ້.
ນີ້
ເຈົ້າຂອງເພິ່ນກໍບໍ່ຢູ່ເນາະ ປະໄວ້ກະຫຼົ່ນຖິ້ມຊື່ໆ. ເຮົາກໍເອົາລົງມາກິນນະ ມັນເບັງເຕັມທີ່ລະ. ດຽວເດີ ແປັບໜຶ່ງ ໜັກນະ ດຽວແປັບໜຶ່ງ. ນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາຊິໄປຫາເຮັດແຈ່ວມາກິນນະບາດນີ້. ນີ້ເນາະ ລອງຊີມເບິ່ງ. ລົງໄດ້ນຳເບນ.
<laughs>
ดกอีหลี
ตัวนี้เฮาสิเก็บเนาะ เอาไปเฮ็ดอันนั้นนะ เขาเอิ้นอีหยังวะ เชื่อมเนาะ เฮ็ดบ่เป็นเนาะทุกคน เชื่อมหมากยมนี่เนาะ เบิ่ง เบิ่ง ซิมให้เบิ่ง แซ่บ เอาลูกใหญ่ๆ หวานๆ อมเปรี้ยว ช่วงนี้เป็นช่วงหมากยมเนาะ แต่ว่าขายบ่ได้ดอกทุกคน บ่มีราคา <laughs> เดี๋ยวเฮาจั่งไปกินแจ่วนำกันนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บหมากยมก่อนจ้า เบิ่งทุกคน ได้เต็มคุเลยนะ หมากยมหลายแต่กะบ่มีประโยชน์เนาะ บ่ค่อยมีคนอยากกินนะทุกคน ไผก็บ่ค่อยกินได้หมากยมนะฮะ ขายก็บ่ได้ เฮือนไผมีต้นหมากยมก็สิมีหมากยมอยู่เต็มต้น แต่ก็เพิ่นก็ปะให้มันหล่นถิ่มอยู่เนาะ บ่ฮู้ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินมันจั่งสิแซ่บเนาะ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาจัดเลยเนาะทุกคนเนาะ มาจัดนำกันเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าทุกคนเด้อ มาเปรี้ยวปากนำกันนะจ้า รู้สึกว่าเป็นหวัดเนาะ เฮาก็สิมากินแจ่วพริกเกลือเฮาได้นี่ แดงๆ นี่ แจ่วพริกเกลือเนาะ กินกับแจ่วปลาแดกเด้คือสิคัก สำหรับนิ้งนึกว่าส้มได้เนี่ย ยั่วๆ นำกันจ้า มื้อนี้ลูกชายบ่อยู่เนาะ ถ้าลูกชายอยู่นี่ของมักเราได้ส้มกับพริกเกลือเนี่ย อันนี้คือมันเบ่งเต็มที่แล้วเนาะ เบ่งเต็มที่แล้วทุกคน น้ำมันหลาย น้ำลายไหลแล้วเนาะ กินนำกันบ่จ้า มื้อนี้บ่มีแดดเลยทุกคน อากาศมันคล้ายๆฝนสิตกอะนะ เวลากินมันว่าบ่อยากได้น้ำมันสิลงคอ เพราะว่ามันย่อมน้ำมันหลายเนาะ อยากกินส้มมะม่วงน้อยนะ มะม่วงน้อยทางบ้านนี้ยังบ่มีเนาะ เพราะว่ามะม่วงมันก็มีเป็นยามคือกันเด้ สะออนแต่พวงมันทุกคนเอ้ย เมื่อไรหมากล่ะ กินส้มยำใดตาหวานยำนั่นเนาะทุกคนว่าบ่ ใครอยากตาหวานเลยกินส้มเลยจ้ะทุกคน กินเข้าไปนี่ตาหวานเลย <laughs> ส้มอยู่แต่ส้มแซ่บ มันแบบ ส้มๆหวานๆนะ มันบ่ฝาด แต่บางต้นสิฝาดเด้ทุกคน บางต้นนี่มันย่อมฝาด <coughs> เอา คลิปนี้เฮาก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ ขอลาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ จังได๋ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กด Subscribe กดติดตามให้แหน่เด้อ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้นิ้งก็สิขอตัวลาส่ำนี้ก่อน สบายดีทุกคน บ๊ายบาย